สวัสดีครับวันนี้ตามใจหนูจะพามาย่างแหนมย่างไส้กรอก ดูการติดเตาของไอ้หนูเล็กก่อนครับ
นี่ใส่ยาเหรอ
เป็นไง ใส่ไปเลย ติดไหมนะ ไปย่างกันดีกว่าย่างแหนม ช่วงเวลากักตัวครับช่วงนี้ห้ามออกจากบ้านทำกับข้าวกินบรรยากาศว้าว นี่ครับ โอเคก็ได้ผักมาย่างกินแล้วนะครับเฮียผักเฮียอะไรแม่งย่างไส้กรอกได้ผักมากับแกล้มแล้วนะครับ
ได้ ได้ผักมากิน
ไปหาจานมาครอบไว้ก่อนนะ
ใช่ไหม
แมวตอนนี้เตาเราก็กำลังจะติดแล้วนะครับ
โอเค แท่งนี้พอดีไหม
ฮะ อู้เล็กไป นั่นเหมือนของกูตอนไม่ลุกอะ
สองอันรวมกันเลยนะ
สองอันตรงกันเลยนะ
เดี๋ยวทำไมผูกรวมมาเลย
อีดอก นี่นะครับเตาเราก็ติดเรียบร้อยแล้ว พัดหน่อย ตอนนี้รอแหนมครับแหนมเสียบไม้อยู่ รอแหนมก่อนแล้วก็ติดเตาเรื่อยๆไปก่อน โอเครอแหนมมาประมาณแล้วนะครับ แหนมกับไส้กรอกไส้กรอกแค่นี้พอนะ
ใช่
นี่แหนมกับไส้กรอกประมาณแล้วครับทำกินแบบง่ายๆงบ120 บาทครับรวมผักด้วย แหนมมันแพ็คละ35ซื้อมา2แพ็คไส้กรอกแพ็คละ40ประมาณนะร้อยนิดๆนี่ผักเราอยู่ตรงนั้น โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการย่างกันครับ ย่างแหนมโอเคครับไป การปลิ้งแล้วว้าว
อ๋อ ปิ้งทีละอันเลยแหละ
คนละอันเลยหยิบเลยแล้วแต่เลย เทคนิคพิเศษนี่ครับ
ที่นี่พิเศษก็เพราะว่าอะไรปะเราลืมเลี้ยง
เฮ้ย เมื่อกี้พ่อบอกว่ามัน100 กว่าบาทใช่ไหม ของแม่ซื้อมาใช่ไหม อันนี้มัน35 35ประมาณ190เอ้ย70แล้วก็ประมาณ100นิดๆอะผัก20
117 บาท
ประมาณ100นิดๆอะมื้อเนี้ย ย่างกินกับครอบครัวมีความสุขนะครับช่วงกักตัวโควิด เราห้ามออกจากบ้านนะครับเราแวะจากซื้อไปเราซื้อมา
อืม
คนละชิ้นเลยมา
ยัง ก็มาอยู่ใกล้ๆดิ
พอไม้นี้ เอาดิย่างเลยคนละไม้
อ๋อหนูนึกว่าจะให้กินตอนนี้
ไม่กินย่างคนละไม้เองเลยเอาดิ
หนูนั่นน่ะไม้ที่หนูจับของหนูนะ
ของพี่เนี่ยล่ะ เอาไปดอกมาดูเองพอไม้นี้งั้นนะ ขอก่อนย่างไม้ไหม้เลย
เฮ้ยขอไส้กรอกไม้หนึ่งก่อน จะได้ไม่ขาดตอน
โอเคเดี๋ยวมาดูกัน โอ้กินเลย ว้าว ว้าวโอ้ยใกล้แล้วจะติดลิขสิทธิ์เพลงผมไม่รู้แต่ว่าต้องรีบถ่าย5 วิ อร่อยมากเลย
ไส้กรอกปิ้งอันนึงดิ
ก็หนูก็มัน น้องจี๊ด
อย่างอร่อยอ่ะ ดูว่า เครื่องลำกวน อร่อยมากปิ้งไปแล้วร้อนแล้วก็กินเลยนะ คุ้มอ่ะ อิ่มอ่ะ ผักด้วยนะแก้มผักเลย มาแล้วครับเฮ้ย
สุกแล้วใช่ปะ
อืม
อร่อยหอมมากเลยอ่ะ
หอมหอมหอม ว่า กัดไปคำเนื้อแล้วปิ้งไปคำเนื้อโคตรฟินเลยอ่ะ
เยี่ยม
อืม
กินยังไม่ได้
อืม
อร่อยมากเลย เนี่ยอร่อยจิ้มเนี่ย
อืม อืม กินไงกินยัง โอ้โห ฟิน แล้วดูครับ มันให้อะไรแมวกินรู้ไหมผัก เอาไส้กรอกมันกินหน่อย ไส้กรอกมีไส้กรอกแพ็คละ40 117 บาทอะผักด้วยเป็น130กว่าบาทอะแต่กินไม่หมดนะ โอ้ย ลูกสมุนเต็มครับ อร่อยว่ะ เนี่ย work เลย ไปครับคลิปนี้อร่อยมากๆ แต่เนี่ยจะรอจะถอยตอนนี้หนูเล็กกินเยอะนะแหนมยังไม่ได้ถ่ายเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยฝากเดี๋ยวค่อยปิด ฟิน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  ได้แล้วกินครับกินบนหัวไปก่อนอ่ะ แล้วก็ปิ้งต่อ หอมไหม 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 มือสั่นมาแล้ว ถือมากยามเย็น โอ้กำลังขึ้น ไป ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
จับ ไม่เลย
โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับปิ้งแหนมกับไส้กรอกงบร้อยนิดๆทำกินเองครับครอบครัว แหนมอร่อยนะแหนมอร่อยมากเลย มาบอกแล้วต้องดู โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับบ๊ายบาย